สวัสดีจากเมือง Colmar นะครับเพิ่งลงรถไฟมาแล้วก็ขับรถมากัน วันนี้เราจะไปเมือง Eguisheim นะครับ ก็จะไปดูหมู่บ้านยุคกลางนะครับ The Moyen Âge นะครับ แล้วก็จะเห็นอันนี้เป็น rond-point นะครับ rond-point ก็คือ วงเวียนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปเรื่อยๆ บรรยากาศทั่วไปก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ สองข้างทางตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะเห็นปราสาทปราสาทนะครับ หรือว่า forteresse นะครับ ข้างบนนะครับ On on dit le château ou le forteresse
Les châteaux d'Eguisheim, oui, trois.
château นะ
Il y a trois châteaux.
เป็น château นะครับ นี่นะครับเป็นเมือง Eguisheim นะครับ เป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่สวยงามที่สุด ใน ฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยทั่วไป Mais ici c'est pas au centre-ville là.
Non, pas encore, non.
Non. C'est vieille ville là, c'est ça?
C'est là, c'est la nouvelle. Non, c'est en dehors du village un peu. Enfin, c'est le village, mais c'est pas le, le vieux village. Là, ça n'a pas commencé.
ใช่ ตรงนี้ยังเป็น
Pas encore, hein, pas encore.
ยังเป็น เมืองใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะครับ สังเกตป้ายถนนนะครับ เป็นโซน สามสิบ นะครับ โซนท้อง ก็คือว่าห้ามขับเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่นี่มี เรดาร์หรือว่า radar ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ Été นะครับ เป็น ฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ เข้ามาดูกันในส่วนที่เป็นของเมือง โอ้ยอย่าประมาณดูโมงอะ
Ah oui, c'est.
มีคนเยอะนะ ครับ
Il y a beaucoup de touristes toujours, hein.
À Strasbourg, il n'y en a pas beaucoup en ce moment hein.
C'est un des... Ça a été élu plus beau village de France.
C'était quand ça? C'est récent ou c'est depuis longtemps?
Euh, c'est c'est depuis tout, depuis le village comme ça,
Oui.
depuis toujours.
Non, comme, comme le village a été sélectionné.
Ah, depuis trois quatre ans.
Trois quatre ans สองสาม
Mais c'est vrai qu'il est beau depuis toujours.
ก็ป้ายที่บอกว่าเป็นหมู่บ้านที่สวยงามที่หนึ่งในหมู่บ้านที่สวยงามที่สุดในฝรั่งเศสนะครับ ก็ เอ่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ เออมันก็สวยแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้รับเลือกนะครับ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ อันนี้เรากำลังจะไป parking กันนะครับ ไปจอดรถนะครับ On va au parking
Oui.
C'est payant ici?
Ah oui, oui, oui.
ก็ต้องจ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินก็คือ payant นะครับ แดดกำลังดีท้องฟ้าใสนะครับ อาจจะร้อนนิดนึง อ่า มาถึงแล้วนะครับ parking นะครับ หมู่บ้านเป็นแบบสไตล์โคลัมบัสนะครับ เป็นไม้ด้วยผสมปูน ผสมฟาง ผสมดินเข้าไปข้างในนะครับ เป็นหมู่บ้านไวน์นะครับ ป้าย stop นะครับ แบบนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ ก็คือต้องหยุดก่อนเสมอนะครับ ถึงไม่มีรถก็ตามก็คือต้องหยุด ตำรวจก็คอยดูอยู่นะครับ Il y a trop de monde.
Ouais.
มีคนเยอะนะครับ แล้วยังหาที่จอดรถกันไม่ได้ ก็เป็นโอกาสที่ดีได้ดูสภาพหมู่บ้านทั่วๆไปนะครับ
La chance, là. Ah non.
Parce que c'est sauf
Riverain.
riverain มีที่จอดรถว่างนะครับ แต่เขามีป้ายเขียนว่า sauf riverain นะครับ riverain แปลว่าเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เท่านั้นนะครับ ก็ต้องดูป้ายให้ดีนะครับ Mais c'est pas grave, on peut marcher, hein, je peux, je peux marcher, pas souci, hein.
Oui, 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 oui.
Prends pas de stress.
Non, mais je ne stresse pas.
<laughs>
Je cherche.
Ouais. ก็บอกเพื่อนว่าไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ถึงจอดไกลก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินกันมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเดินกันมา เข้าหมู่บ้าน นี่เป็นไร่องุ่นนะครับ มีหญ้าด้วยแต่ว่าข้างบนนะครับ ที่เห็นเป็นแถวๆนะครับ ก็จะเป็นไร่องุ่นนะครับ อย่าชิด
Là, on peut se garer ici, hein.
On peut?
Il y a une voiture là, il y a une place.
C'est gratuit en plus.
Oui, là, c'est gratuit, je pense.
ก็จอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้
C'est pas marqué payant.
จ่ายเงิน Ça dérange pas le
Non, c'est prévu, hein.
le propriétaire? C'est c'est la place de parking.
Oui, c'est une place de parking, là.
On va laisser la fenêtre ouverte ou il faut fermer?
Non, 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 ça, il faut fermer. Ah.
ต้องปิดหน้าต่างนะครับ ไม่ได้เปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมีโจรเข้ามา เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าหมู่บ้านกันนะครับ